สวัสดีครับ TaluiTamtawan มาเยือน Melaka ช่วงบ่ายวันนี้เรามาเยือน Meritime Museum นะครับ ตามผมมาเลยครับ บรรยากาศภายใน Meritime Museum ใต้เรือนะครับ ชั้นใต้เรือ Audio Tour ครับ TaluiTamtawan มาอยู่ชั้นใต้เรือนะครับของ Meritime Museum ใน Melaka ครับ ข้างในก็มีประวัติความเป็นมาของเรือต่างชาติ ที่เดินเรือเข้ามาใน Melaka ครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ